ได้
แม่นครับ
ครั้งที่ 7 นะครับ วันนี้นะครับผมเราได้ร่วมทำบุญกันทางออนไลน์
แม่นแล้ว
ปกติแล้ว 1-6 นะครับพี่น้องได้มาถอดผ้าป่าน้ำกันหอดหมองหอดทีครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับผมอยู่บ้านอยู่เฮียนก็เฮ็ดบุญน้ำพวกเข้าได้นะครับผม
แม่นครับถือว่าเป็นการทำบุญออนไลน์นะครับ ให้เท่ากับได้ครั้งที่ 6
ครั้งที่ 6 ใช่ไหมฮะ
ครั้งที่ 7บ่
7
โอ้7ครึ่งเข้ามาปีไม่เท่ากับเฮ็ดนะครับผม วันนี้วันที่
ครับผม
30 พฤษภาคมนี่กับครั้งที่ 8 นะครับ โอ้พอดีละซาร่าแล้วหอละข้างกันแล้ว พอดีพี่น้องสาธุน้ำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับผม
ครับผม เป็นครั้งที่ 7 แล้วนะครับผมแฟนๆก็อย่าลืมเขากลุ่มครับได้เบิ้งหมอลำพร้อม
แม่นครับ
และก็ได้บุญพร้อมนะครับผมถือว่าเป็นบุญใหญ่ครับร่วมบุญกัน 3,000 4,000 คนเลยนะครับผมกับพวกเราทีมงานหมอลำเสียงวิหคด้วย
ครับผม
นะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องนะครับผมจัดโปรโมชั่นนะครับไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ้งฟรีทางกลุ่มเปิดแบบนี้นะครับผมกับดีโกโก้ครับเป็นกล่องซุ่มครับร่วมกับบอสนกแล้วก็น้องยูกิแบรนด์ดีนะครับผมเพราะว่าบอสนกได้กล่าวไปในไลฟ์ครั้งที่แล้วครับพี่น้องดูมา
ครับผม ครับ
ที่นี่คือร้านส้มตำน้องพราวนะคะ
ให้ดูว่ารางวัลนี้เป็นของใครแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดู
ร้านส้มตำ
โอ้
ว่าแจกจริงได้จริงนะครับรายชื่อจะต้องตรงกับรายชื่อที่ได้รับ
นางเอกพราวพี่น้อง ที่มาร่วมในงานวันเกิดน้องยูกิวันนี้นะคะ
รายชื่อที่ผมมีอยู่ ถ่ายไว้จะต้องตรงกับรายชื่อที่ได้รับนั่นคือความโปร่งใส
มาตำส้มตำให้แม่แม่พี่พี่ที่มาร่วมงานวัน
ครับ
ที่เรา
เกิดวันนี้
ผม
จะมอบให้กับแฟนๆสำหรับแฟนๆแบรนด์ดีแล้วก็
ได้กินได้ชิมกัน แซ่บแซ่บ
ครับผม
หมอลำเสียงหยกครับ
พี่น้อง ตอนนี้พักยกก้อนมันปะค่ะพักยกก้อนค่ะ ผู้ใดมางานคือ
เฉพาะที่ผมไลฟ์เท่านั้นนะครับ
มาสั่งเอาได้เลยค่ะพี่น้อง
ครับผมเฉพาะตอนนี้เท่านั้นนะ
ใช่
นี่
ครับ
ครับ ถ้าหากว่าปิดไลฟ์ไปแล้วนี่ก็คือไม่ได้แล้วนะครับ
นะคะ อุ้ยแม่คือมักจะให้ปลาแดกนี่
เพราะว่าผมเปิดแค่ระบบดูดเป็นช่วงไลฟ์เท่านั้นนะครับผม
เนี่ย พี่น้อง
วันนี้เราไม่มีโปรโมชั่นใดๆทั้งนั้น
อันนี้เป็นร้านส้มตำน้องพราวนะคะ
ใช่ครับไม่มีโปรโมชั่น
เข้ามาด้วยแบบว่ากองซุปอย่างเดียวเลยนะครับให้พี่น้องอยากให้พี่น้องได้รางวัลน้ำกันนะครับ
ฟังทางนี้จะเป็นลูกชิ้นครับพี่น้อง อันนี้เป็นลูกชิ้นยืนกินนะคะลูกชิ้นยืนกินใช่ไหมป๊อก
มอเตอร์ไซค์แล้วกัน นะครับแหวนทองนะครับหาวงนะครับบอตัม
ลูกชิ้นแบบยืนกินนะลูกเนาะแบบบุฟเฟ่
10 วงครับ
10 วง
แบบบุฟเฟ่
ครับ
ปาดนะ
นะคะ
ผม
ครับแหวนทอง 10 วงนะครับ
บุฟเฟ่นะคะ มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ
590 บาทบ่มีค่าจัดส่งส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับพี่น้องผู้ใดที่
แมนครับ ถูกต้องครับ
ทางเทิงแต่มันอย่างเนี้ยค่ะ
กำลังเบิ่งตอนนี้นะครับ พี่น้องนกบอกเลยว่าแค่ได้สินค้าของเรานะครับไปรับประทานหรือว่าได้ดีโกโก้ไปกินได้ดีกาแฟไปกินได้สบู่ดีโซไปใส่อันนี้
ข้างบนมีอะไรบ้างคะ อันนี้ป๊าดอันนี้เพิ่งดู
ครับ
ก็คือว่าดีคักแล้วนะครับผมเป็นการอุดหนุนแล้วก็ให้พี่น้องเกินราคาแน่นอนนะครับแล้วว่าน้ำซ้ำยังได้แหวนได้โทรศัพท์อีกนะครับ
เพิ่งหมอหมอกับเขาครับพี่น้องอันนี้เนื้อล้วนๆใช่ไหมคะ อันนี้เนื้อล้วนๆพี่น้อง นะคะ แม่นั้น
พี่น้องมีสิทธิ์โชคดีทุกคนลงบอกเลยนะครับผม
คุณอ่ะมุ้งจุกับมี
รหัสม.3 ครับแฟนๆครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเวลาให้อีก 5 นาทีสุดท้ายแล้วกันสำหรับรหัสม
พี่น้องไม่หอดซอยจุค่ะอันนี้น้ำจิ้มซอยจุค่ะ อันนี้น้ำจิ้มซอยจุนะคะ
.3 นะครับผมผู้ใดสิกดเลยครับพี่น้องนะครับผมบ่ต้องทานะครับ
อันนี้แม่พูน
วัดตามไหหาหน้าที่สุดท้ายนกตื้นให้อีกพอจะลองเพลงให้ฟัง
แม่พูน
พี่น้องอยากได้จักกองนะครับม .3 เท่ากับ 2 เท่ากับ
ตรงนี้จะเป็นซอยจุนะคะ ซอยจุจากแม่ครัวหมอลำเสียงวิหคนะคะ
3 เท่ากับ 4 เท่ากับ 5 เท่ากับ 10 เท่ากับ 20 แอดมินทำงาน
แม่งานคนสวยนะคะแม่อุ้มนะคะ
5 วัน นะครับผมก็เฉลี่ยความเยอะออกไปถูกต้องไหมเฉลี่ยความเหนื่อยออกไป
แม่ตามสบายเด้อนะกินหลายๆ
แต่วันนี้แอดมินจะต้องเหนื่อยภายในเวลา
น่ากินหลายครั้งหลายแน่
5-6 ชั่วโมงครับแฟนๆจะต้องจุ่มมาเอาแฟนๆเนี่ยมานั่ง
อุดรธานีของเฮาครับวัดหนึ่งมีหอระฆังหอเดียว
พยาบาลมาจากโรงพยาบาลไหนเนาะค่ะ
วัดหนึ่งมีศาลาศาลาเดียวครับพี่น้องครับนกขอเป็น
มาจากโรงพยาบาลไหนมาเป็นตานายแท้
นะครับเป็นตั้งต้นให้พี่ให้น้องได้ต่อยอดน้ำกันร่วมให้บุญ
สะพานบุญสะพานบุญ
แม่นสะพานบุญพี่น้องเบิ่งความฟินมือนี้และได้บุญพร้อมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเด้อมือนี้น้องแบม
ดี โอ้ท่านผอ. บอกค่ะนั่น ส้มตำนะคะพี่น้องร้านส้มตำนางเอกพราวนะคะคุณนะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อผู้ใดจะกินส้มตำค่ะ สะอาดถูกหลักอนามัยส้มตำนางเอกพราวนภาพรนะคะอร่อยมากค่ะ
บรรยากาศงานเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้หมอลำเพชรราประทาดขามแกนจงอ่างข้างล่างสอดแจงย่ามาเว้นไปเก็บปันอีหลอกอีไล่ย่ามาขึ้นกับมาไทยจีบปืนจะพาแม่ไปใส่ลูก
เมื่อนสิ อ่าน ประเมินอันนั้นอยู่ค่ะ ประเมินว่าสิตื่นยามใดอยู่ค่ะ
อยากไปอยู่เด้
อยากไปอยู่คือกัน
อยากไป ไปขุดปูไหมหรือไปอะไรไหมหรือ
บ่ขุดปูดอก
นอนคิดบางก่อนบ่เอาพวกมีชีวิตบ่เอา
เออบ่มีชีวิต เอาไปว่าพืชผักสวนครัวไปหาหน่อไม้น้ำห้วยแม่
แมนแมนแมน
แม่เนาะเมานอตาเต้าตุปูติปีไม้แกงใส่อีหลอกเฮาน่ะ
เออแมนแมนโอเคโอเค
เออ เนาะแหนงตาเต้าตุปูติปีน่ะ
จ้า งานวันเกิดน้องยูกิเพ็ญผกาค่ะพี่น้องแม่ไฝไทยคลิปบรรยากาศร่วมๆมาฝากพี่ฝากน้อง
เอาละ เดี๋ยว 3 นาทีก็เอา
นิดๆหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อค่ะเป็นงานวันเกิดของน้องยูกินะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ แม่ๆก็มาจากหลายๆสถานที่นะคะนี้น้องยูกิก็กำลังรับของฝากของขวัญนะคะ จากพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนเพลงแฟนหมอลำจากทั่วสารทิศที่มาร่วมงานวันเกิดค่ะพี่น้อง นะคะโดยมีพี่ชายอยู่ข้างๆไม่ห่างนะคะ พี่นกอยู่ข้างๆตลอดนะคะไม่ได้ห่าง เลยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะพี่น้อง เป็นงานที่ชื่นมื่นที่แม่ๆทุกคนต้องเห็นแล้วดีใจนะคะ ภาพสวยมากเลยค่ะ โอ้โห พี่กับน้องก็ดูแลกันดีๆค่ะพี่น้องค่ะ ของบ้านเสียงวิหคค่ะน้องหนึ่งนะคะ วันนี้มาในธีมนางงามสวยงามมากเลยค่ะพี่น้องแล้วก็ซอยงานน้องพร้อมด้วยค่ะพี่น้องซอยงานน้องตั้งแต่บ่ายเลยค่ะแดดฮ้อนๆนะคะน้องหนึ่งนะคะ สวยงามฝากพี่น้องติดตามในเด้อพี่น้องเด้อขอบใจยายหลาหลายๆจ้ะลูก สวยจังเลยน้องวายโย ป้าเตียโทสมาสวยนะคะ
สำหรับช่วงนี้ครับขอนำพาพี่น้องที่รับชมอยู่ด้านหน้าเวทีพร้อมด้วยรับชมผ่านไลฟ์สดตรงนี้นะครับ พบกับน้องนางแดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวยครับ จากทีมงานดอกไม้เป็นประภา
มีปากกายดาวจะเอาอะไรคะ
หรือเศร้าแต่ดนมา คิดสิปากหัวนะ แต่ใจฉันยังหักเจ้าอยู่ยอมพอทู่พอคนเจ้าสู้ไม่มีอร่อยแม่นหลายคนฉันต้องคอยฝืนกลั้น ผ่านคุณวันอันบุญเวินมา คือน้ำตาไหลเส สะอื้นโห เมื่อคืนไอ แม่นใส่หมอนลำดวนต้องนอนร้องไห้เสือทุกวันทุกคืนสะอื้นร้องไห้ ลำดวนนั้นลาย ที่กระจายร่วง ลำดวนนอนสุขโศกา เที่ยพวงน้อยมาถึงบ้าน น้องนี้ควันเก่าไม่ไหว ทรมานเพราะเขานั้นสวยกว่า เขา ปวดอันโสภา ลำดวนนอนน้ำตาตก กระจังมันเห็น กันได้โอ้ยน้อพี่สายควงออกมาใหม่น้องกะไอ รวมซ่อน รวมซ่อนหัวรวมซ่อนรวมซ่อนหัวรวมซ่อนรวมซ่อนหัวรวมซ่อนรวมซ่อนเมื่อคืนไอ แม่นใส่หมอนลำดวนต้องนอนร้องไห้เสือทุกวันทุกคืนสะอื้นร้องไห้ ลำดวน ไม่ได้ ได้ร่วม สุขนะคะแต่ว่ามาในรูปแบบที่ครึ่งหนึ่งเพราะท่านได้มาเต็มบันไดนะคะถ้ามาเต็มนี้แดนเซอร์ของเราจะประมาณ500กว่าชีวิต
ฮะ ปาเวทีที่เศร้าสิพ่อพี่
<laughs> ว่าหนาโนว่าหามึงเอ้ยจะเป็นเด็กบ่ทับกูคักเนาะ <laughs> นะขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนหลักด้วยนะคะเพราะว่าจะเป็น ดีโกโก้นะคะเพื่อสุขภาพนะคะดื่มแล้วสุขภาพดีนะคะเพื่อได้แจกของรางวัลมากมายหลายอย่างเลยมื้อนี้นะคะเอาสำหรับช่วงนี้ค่ะส่งต่อค่ะ
ครับ ขอบคุณพี่นกครับ
ขอบคุณค่ะคนสวยสาธุค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เนี่ยฮะ
ขอบคุณด้วย
งานแจกพระก็ยังมากระท่ายกวัดเนาะ โอ้เดินแจกพระคู่ ด้วยกันแบบว่าอันนี้เขาเรียกว่า
ครับ ครับ
บุญถ้ำกุศลทรง
ครับ
นะคะมาในรูปแบบ ทหารหนุ่มแล้วก็นางงามนะ ซ่อมไปซ่อมไป ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์วันนี้มาเป็นผู้พิทักษ์หัวใจน้องยูกิแล้ว มาธรรมดานี่ละพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะมาครูสามครูสม เพื่อน จะเป็นรอเนาะ
คักขนาด
ไอ้เจ้าเต้าหัวหน้า ไอ้เจ้าเต้าหัวหน้าบอสเนาะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะสาธุขออนุโมทนาบุญครั้งนี้นำเด้อนะคะ
ขอวัดไม่ใช่
ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับพระเกจิอาจารย์ดังก็ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณโอ้หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
ครับ ครับผม
นะคะจากน้องนุกพงศกรแล้วก็ซอยูกิด้วยนะคะ
ฮะ โอ้
กราบขอบพระคุณสำหรับคุณแม่ดอนน่านะคะคุณแม่ดอนน่าคนสวยนะคะผู้ที่เป็นเจ้าของพระด้วยนะคะพี่น้องเอาไปไว้บูชานะคะเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ กราบสวัสดีคุณพ่อผู้นำเด้อค่ะคุณพ่อผู้นำหมู่บ้านนะคะที่มาเป็นกรรมการ
ครับผม
ในค่ำคืนวันนี้ด้วยนะคะคุณพ่อผู้นำมื้อนี้มีผู้ใดมาแน่ค่ะคุณพ่อคะ มีคุณพ่อเจนนี่วิศวัตแจกติ๊บได้เป็น มันจะดีมาก
อันนี้เป็นทีมอย่างน้อยดีเนาะ
อ่ะอันนี้ทีมชาติ
เท่านะ
แมน
โอ้ ไปใส่
อาแจกติ๊บแจกติ๊บแจกติ๊บ
มีผัวต้องจิตฟังใจ หักจนเมาบัวคิดสิถอนตัวคือสอ ผู้สาวมีผัวแล้วเบิ่งสับเขาผู้สาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องเล่งเสน่ห์แดงใจ สาวสำนี40 ปีน้องยังตก หากได้พบมาลองกับเป็นสาวขึ้นไป เจ้าคงจะงามโสภาก็สาวใด คุณพระไอถึงใจคักมักสาวเจ้า หากเรือไม้ตัวไม้อยู่ไม้เอาคงสุดเสียดเนื้อเมฆยาโคเจ้า โออาสันนาน้ำไม้เขา คนมักสาวเท่าก็บ่ได้เจ้า โอ้โห แต่ตาย
เจ้าของวันเกิด เจ้าของวันเกิดนี่ปกติแล้ว น้องจะเต้นตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงสุดท้ายเลย เดี๋ยวอีกสักหน่อยเจ้าของวันเกิดจะมาเต้นเป็นเพื่อนนะ
เศษเนี่ยจักหน่อยนะครับเป็นวันคล้ายคณะทุกๆท่านมาร่วมงานในมือนี้นะครับก็อยากให้เข้าสู่พิธีการจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้กล่าวขอบคุณสักครู่นะครับเดี๋ยวจังสีเอิญผู้หลักผู้ใหญ่
ครับผม ครับผมกราบขอบพระคุณนะครับแฟนๆนะครับทั้งเกือบ 4,000 คนในมื้อนี้นะครับพี่น้อง 3,000 กว่าคนนะครับพี่น้องมื้อนี้เปิดกลุ่มปิดบ่าย
แมนครับ ครับ
2
ครับ
ขอบคุณแฟนๆสายบุญทุกๆคนเลยนะครับที่ว่าทีมว่าป่าเอ็มบายหรือว่านกพงศกรน้องยูกิเพ็ญผกาในค่ำคืนนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดครับของน้องยูกินะครับมื้อนี้
ครับผม
ถือว่า จัดเต็มให้น้องเลยนะครับ
ครับ
ทุกรายละเอียด
ทุกรายละเอียด
แมนครับจัดเต็มให้น้องเลยเดี๋ยวให้เจ้าของวันเกิดนะครับบอกกับพี่น้องจากหน่อยก่อนก็แล้วกันครับ
ครับ ครับครับผม
ค่ะก็สวัสดีนะคะแขกผู้มีเกียรตินะคะอีพ่ออีแม่สุขคนในงานด้วยนะคะแล้วก็สวัสดีพี่น้องที่รับชมทางกลุ่มปิดวันนี้ด้วยนะคะกะคือจังไอว่าล่ะค่ะเพิ่งเปิดกลุ่ม แมนเพิ่งเกิด อุ้ยเกิด <laughs> เพิ่งเปิดกลุ่มปิดไปว่างช่วงบ่ายค่ะแต่ว่าพี่น้องกะให้การสนับสนุนแล้วก็มารวมทำบุญนะคะจำนวน3,000 เท่าไหร่คะตอนนี้
3,000เท่าไหร่นะฮะ 3,800 400นะครับ
3,400 ขอบคุณสุคนเด้อค่ะนะคะขอบคุณทุกๆคำอวยพรนะคะแล้วก็ขอบคุณของขวัญทุกๆชิ้นขอบคุณแม่ๆนะคะขอบคุณแม่ๆพี่ๆนะคะที่มาให้กำลังใจนะเวทีนะคะแล้วก็มาร่วมอวยพรสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณ งานวันนี้นะคะจาก ป้าป้านะคะที่ <laughs> ที่ ทำทุกอย่างเพื่อน้องสาวคนนี้มาตลอดนะคะแล้วก็
ครับผม
ขอบคุณพี่มาร์คนะคะพี่มาร์คกับร่วมซอยจัดงานคือกันมื้อนี้แล้วก็ขอบคุณพี่เฟิร์สนะคะสำหรับการดูแลนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็ขอบคุณแม่จิจี้นะคะขอบคุณแม่จิจี้สำหรับ ชุดสวยๆแล้วก็ขอบคุณแม่ที่มาเซอร์ไพรส์วันนี้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณของขวัญทุกๆชิ้นนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ อะไรที่มันเกิดจากความตั้งใจมันย่อมออกมาดีเสมอ นะครับ ไอ้ตั้งใจไว้คิดไว้ตั้งแต่โดนเราว่าวันเกิดน้องยูจะทำอะไรบ้างแล้วก็จะเอาอะไรเป็นของขวัญให้จะเปย์อะไรหนูคิดไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันนะครับพี่น้องเมื่อนี้ถือว่าวันไข่วันเกิดเป็นบรรยากาศในงานนะครับคอนเทนต์มีอะไรไม่มากมายแต่ว่ามากด้วยบุญนำใจแรงเชื่อแรงใจ
ค่ะ ค่ะ
แรงหัก ความเมตตาจากพี่จากน้องพี่น้องครับเขามาเมืองคอนเสิร์ตมื้อนี้พี่น้องอย่าด่ามาอย่าว่านั่นว่านี่กันได้พี่น้องเด้อเพราะว่าหยังย่านบ่ได้บุญพี่น้องซื้อบัตรเขามาแล้วบัตรนี่คือเฮ็ดบุญเลยพี่น้องศาสนกรรมเรียนแล้วก็สร้างหอระฆังพร้อมอาจจะมุมกล้องไม่สวยจังสั่นจังสีอันนั้นอันนี้นะครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นการพบพ้อกันเทื่อแรกพร้อมกับอาจารย์ทีมตะกองของเฮานะครับทีมตะกองมาตรฐานเด้นะครับมื้อนี้พี่น้องอยากได้แบบใดคอมเมนต์มาอ่ายแล้วนางอ่านอยู่นะครับพี่น้องแต่ว่าอย่าด่าได้พี่น้องเด้ออย่าให้นะครับผมอย่าด่านะครับผมค่อยๆพิมพ์นะครับมื้อนี้เฮามาเอาบุญเฮามาเอาข้อมูลความซื่นอาซีนะครับกล้องแพนไปเห็นนะครับผมบ่ว่าสิเป็นแอลกอฮอล์นะครับมื้อนี้เป็นงานปาร์ตี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่ก็ต้องมีเป็นธรรมดานะครับพี่น้องขอความเข้าใจจากพี่จากน้องน้ำเนยกันแล้วกันนะครับ
อืม เอา คุณพยาบาล
มึงติดตายจริงกันเนี่ยกูขึ้นเวที มึงโหลดมาไล่ดีกูว่าแจ้งค่าตัวกันแล้วกันล่ะ สวัสดีค่ะ ตัวกลางขึ้นเลือดแผล เดี๋ยวไปนี่
ค่ะ